ไม้มงคลปลูกทิศไหนดี การปลูกต้นไม้มงคลเสริมดวงตามทิศมงคล เสริมอีกนิดสำหรับความเชื่อโบราณในการปลูกต้นไม้เสริมดวง ต้นไม้โชคลาภตามทิศมงคล มีดังต่อไปนี้ ทิศตะวันออกควรปลูก ไม้ไผ่กอ ต้นมะพร้าว ทิศตะวันออกเฉียงใต้ควรปลูก ต้นยอ ต้นสารภี ทิศใต้ควรปลูก ต้นมะม่วง ต้นมะพร้าว ทิศตะวันตกเฉียงใต้ควรปลูก ต้นสะเดา ต้นขนุน ต้นพิกุล ทิศตะวันตกควรปลูก ต้นมะขาม ต้นมะยม ทิศตะวันตกเฉียงเหนือควรปลูก ต้นมะกรูด ทิศเหนือควรปลูก ต้นพุทรา หัวว่านต่างๆ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือควรปลูก ต้นทุเรียน อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆจากช่องนะครับ ปลูกไม้มงคลถูกทิศชีวิตดี